สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักของHITACHIนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น ZW220-5B นะครับตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย HITACHI นะครับตัวนี้นะครับขนาดบุ้งกี่ของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นขนาด standard ที่ 3.5 คิวนะครับลูกค้าครับเป็นขนาดบุ้งกี่ 3.5 คิวนะครับแล้วก็ขนาดยางของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็นไซส์มาตรฐานของรถตัก 3.5 คิวอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นะครับ เป็นยางญี่ปุ่นแท้หมดเลย4เส้นนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับสวยนะครับด้านบนหัวเก๋งนี่เรียบเนียนมากๆนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> มาสวยมากๆนะครับปีใหม่มากนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ บันไดนะครับบังโคลนนะครับไม่ได้มีรอยผุเลยนะครับนี่นะช่วงแขนของเขานี่เรียบเนียนนะครับแขนเดิมหมดนะครับแล้วก็ลูกค้าอย่าแปลกใจนะครับสีอันนี้นะครับ เขาทำเป็นสีโรงงานมานะครับโรงงานเขาจะ โรงงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเหมือนกับโรงงานที่บ้านเรานะครับที่เหมือนกับว่า ลูกค้าเนี่ยถูกโฉลกกับสีไหนนะครับเขาก็จะทำสีนั้นเนี่ยทั้งโรงงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงรถบรรทุกรถตักรถแมคโครเนี่ยนะฮะเขาจะทำสีนั้นหมดเลยนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีของบริษัทที่ทางญี่ปุ่นเขาทำมานะครับไม่ใช่ที่ร้านทำนะ <laughs> อย่าตกใจนะครับตัวนี้เป็นสีที่ทางบริษัทญี่ปุ่นเขาทำมาเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ลูกค้าลองดูงานนะครับสีก็จะเนี้ยบนะครับอันนี้เหมือนเขาสั่งทำมาจากโรงงานเลยมาครับเนี่ยนะฮะ สีเนียนเลยนะครับสีเหมือนสีจากโรงงานเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาก็จะมีระบบกล้องหลังเพิ่มมาด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะระบบกล้องหลังซึ่งตัวนี้นะครับก็จะลิงก์ไปที่หน้าจอด้านบนนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะครับสวยนะครับคันนี้นะครับรูปทรงเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงแบบใหม่นะครับดู modern ทันสมัยนะครับ ยางสวยนะครับยางแบบนี้นี่ใช้กันได้ยาวๆนะครับลูกค้าเอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยนะฮะนี่นะครับ ZW220 นะครับมาสวยนะครับบันไดอีกฝั่งหนึ่งนะฮะดูนะฮะ บันไดอีกฝั่งกับบังโคลนเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยร้าวอะไรเลยนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็เกียร์ของเขานะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอมาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีระบบฟังก์ชันเกียร์ออโต้ขึ้นมานะครับอยู่ด้านบนข้างบนนะฮะอยู่ตรงหัวเกียร์นะฮะเดี๋ยวพาขึ้นไปเล่นอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูสภาพเกียร์ของคันนี้กันก่อน นี่นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับเป็นเกียร์ ZF นะครับตัวนี้ก็จะมีความทนทานแล้วก็แรงดันของเขาเนี่ยก็ดีมากๆนะครับตัวนี้นะฮะ สวยมากนะครับตัวนี้นะครับเรียบเนียนหมดทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพปากบุ้งกี่นะครับลูกค้าดูนะครับก็จะไม่ได้มีรอยผุทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของแก้มบุ้งกี่เลยนะฮะเรียบเนียนหมดเลยนะครับบุ้งกี่เนื้อเต็มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะครับเป็นในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันนะครับว่าเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับ ขึ้นมาในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว 220-5B คันนี้นะครับก็จะเหมือนกับ205B คันอื่นเลยนะฮะภายในเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็จะมีสีภายนอกนะครับที่ได้แจ้งมาว่าเขาทำสีมาเป็นสีเดียวกับโรงงานที่ญี่ปุ่นใช้นะครับเนี่ยนะฮะแต่ว่าสภาพภายในหัวเก๋งเขาเนี่ยก็ยังจัดว่าอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะครับแล้วก็ด้านบนผนังเพดานนะครับก็ไม่ได้มีรอยฉีกขาดนะครับ นะฮะแล้วก็ด้านหลังของเขานะครับลูกค้าดูนะครับ เนี่ยนะด้านหลังสวยมากนะครับไม่ได้มีรอยสนิมหรือว่ารอยผุอะไรมากมายเลยนะครับเนี่ยนะ จะมีแค่รอยสนิมตรงท่อนิดหน่อยแค่นั้นนะครับแต่ว่าลูกค้าลองดูใกล้ๆนะครับมันจะเป็นแค่เนื้อบางๆเท่านั้นนะครับ นะฮะก็ตามอายุการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราลองนั่งดูนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ พอนั่งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับหน้าจอแสดงผลของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีนะครับใช้งานง่ายดูง่ายนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบ control ของเขานะครับก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็นี่นะครับฟังก์ชันเกียร์ออโต้ของเขาใช้แค่นี้นะครับ กดสวิตช์แค่นี้เลยนะครับฟังก์ชันเกียร์ออโต้นะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของคนขับที่หน้างานนะครับก็สามารถเลือกปรับได้นะครับมีทั้งออโต้นะครับแล้วก็มี manual นะครับเลือกได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวลอง test กันนิดนึง นะครับความเร็วก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับตามสไตล์HITACHIนะฮะ นะครับ นะตักนิ่งมากนะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ใช้แค่นิ้วผลักนะครับ บุ้งกี่ก็ไปเลยนะฮะลูกค้าดูนะครับ นะฮะ ใช้งานง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับกล้องหลังนะฮะ เขาจะโผล่ขึ้นมาตอนเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับนะฮะ จะโผล่ขึ้นมาตอนเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับแต่ว่าเวลาที่เราใส่เกียร์เดินหน้าหรือว่าใช้งานปกติเนี่ยหน้าจอถอยหลังก็จะหายไปนะครับเป็นไงฟังก์ชันเท่มากๆนะครับนะฮะในส่วนของเกียร์ก็ใช้งานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับ นะฮะ เกียร์ดีแรงดีพร้อมใช้นะครับนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับภายในหัวเก๋งของเจ้าตัว ZW220 คันนี้ครับนะแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูก่อน นะฮะเครื่องยนต์มาตรฐานยูโร 4นะฮะเวลาที่เราเหยียบไปเนี่ยควันดำก็จะไม่ออกมาเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าลองฟังเสียงนะครับเครื่องยนต์เขาก็จะยังทำงานได้ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับ นะฮะงามนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะครับเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับเขาใช้เครื่องยนต์เป็นรุ่นอะไรแล้วก็มีสภาพเป็นยังไงนะครับผมไป ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับก็ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ของคัมมินนะฮะเป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับรหัสของเขาเนี่ยก็จะเป็น B67 นะครับเครื่องยนต์คัมมิน B67 นะครับผมพวกกองเกิงอะไรพวกนี้นะครับก็ตามสไตล์HITACHIนะครับเราสามารถซื้อเทียบกับ6ล้อ10ล้อบ้านเราได้เลยนะครับพวกอะไรของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีราคาถูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับคันนี้บอกเลยนะครับว่าเครื่องยนต์เขามาสวยมากๆนะครับ นะฮะเครื่องยนต์เรียบเนียนมากๆนะครับมองไปทางไหนก็ไม่ได้มีจุดรั่วซึมของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เขาทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับขนาดเร่งเครื่องได้มุนหัวเก่งนะครับควันดำยังไม่มีเลยนะครับนี่นะครับเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับแล้วก็พอถอยออกมานะครับเครื่องยนต์เขาก็จะทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากๆนะครับเนี่ยนะฮะก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้วนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของเทอร์โบกันบ้างนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับฝั่งเทอร์โบก็สวยมากๆเช่นกันนะฮะไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์นะครับเนี่ยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็อย่างที่อาจได้แจ้งไปด้านบนหัวเก่งนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโร 4นะครับเขาจะไม่ปล่อยควันดำออกมาจากเครื่องยนต์แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาก็จะทำงานได้ไวมากๆนะครับประหยัดพลังงานนะฮะแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเครื่องยนต์มาตรฐานยูโร 4นะครับอันนี้ก็เป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว ZW220-5B คันนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัว ZW220-5B คันนี้นะครับก็สามารถทักมานะครับทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรอัดด้านบนได้เลยนะจะโทรมาก็ได้นะครับหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้เช่นกันนะฮะอยากจะมีรูปรายละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานหน้าร้านนะครับส่งให้ลูกค้าดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่ร้านนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอยากจะมี location ที่ร้านนะครับส่งกันให้ทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะคันนี้มาสวยมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ ZW20-5B คันนี้นะครับพร้อมใช้งานมากๆนะครับเนี่ยนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับกับเจ้าตัว ZW220-5B นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ